ก็แอบเขินนิดนึงนะคะ แต่ทุกคนก็ถือกล้องหมดเลย เมย์ก็อย่าไม่ไม่กลัวค่ะ เพราะเรามันเป็นตัวแม่ของคอนเทนต์อยู่แล้ว
ใคร
เพราะว่าตาไม่ค่อยดีแล้วนะคะ ตอนนี้
ใครเธอว่าใคร
ดิฉันเองค่ะ
โอเคแล้วไป
ว่าโยโกปังเลิศมากที่ ซี จี นี่คือขายเป็นอันดับห่นึ่งเลยค่ะ
ใช สองหนึ่งห้าหกสิบสิบหกโอ้โหสายตลาดเลยมีเยอะมาก
ตลาดที่ ซี จี มีกี่ยี่ห้อนะ
มีประมาณ โอ้โหสิบห้าแบรนด์
ใส่ล้อและแบรนด์ไปเลยค่ะ ยางคือแบบว่าทำยังไงก็ได้ช่วย ซี จี ซื้อให้ครบทุกแบรนด์นะคะสูงเปอร์เซ็นต์สูงสุดตอนนี้เท่าไหร่คะ
ได้เลย ก็คือสูงสุดได้สิบเดือนเลยค่ะ
ถูกต้องแน่นอนว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่งาน Monster Expo สองพัน
สองพันยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
โอ
เนาะโอเค
โอเค ยังปียี่สิบสี่อยู่น้องเมย์
ได้ปียี่สิบสี่อยู่ตอนแรกจะเป็นปี ยี่สิบสามซะแล้วนะคะจำจำวันที่ผิดนิดหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้นะคะบูธ ซี จี ของเรานะคะ ได้มาออกก็คือเอายางมาจัดโปรโมชั่นหลากหลายเลยนะคะ
ก็มาเปิด
ลูกค้าท่านใดที่ต้องการสนใจที่จะมาจองยางกับ ซี จี นะมาเลยค่ะ แล้ววันนี้ ซี จี มีกิจกรรมก็คือเดี๋ยวจะพาลูกค้าไป home tour แบบไปทัวร์งานเลยนะคะว่า งานปีนี้รถใหม่ๆเขาเอาเอารถอะไรมาใหม่เปิดตัวบ้างเนาะพี่โอ
มีอะไรบ้าง โอเค
นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศงานนะคะ ก็คือวันนี้งานเริ่มวันแรกนะคะ งานมีทั้งหมด สิบสอง วันนะคะ ช่วงนี้คือรถ อี วี เปิดตัวกันเยอะมากเดี๋ยวจะพาไปส่องไซส์ยางนะคะ ทางเราจะได้นำยางทุกไซส์ทุกยี่ห้อที่มีบนโลกใบนี้นำมาขายให้กับรถเลยใช่บนโลกใบนี้เลย
บนโลกใบนี้เลยทีเดียวเชียว
ยางในอนาคตเราก็มีนะคะ
เออ
ตอนนี้กำลังผลิตอยู่
อย่างในจินตนาการ
ก็มาถึงที่ บี วาย ดี นั่นเองนะคะ รถไฟฟ้าก็คือตัวนี้กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้เลยนะคะพี่โอ
เดี๋ยวเรามาดูขนาดยางติดรถว่าที่ร้านเราจะมีขายไหม
ใช่เดี๋ยวพามาดูขนาดยางนะคะว่า ถูกต้องได้ ตัวนี้นะคะ บี วาย ดี ของตัว เอ็ม หก นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดยางนะจะเป็น สองสองห้า
สองสองห้าห้าห้าสิบเจ็ด
ห้าห้าสิบเจ็ด แน่นอนนะคะ สองสองห้า ห้าสิบเจ็ด นะคะ ที่ร้านเราก็มีจำหน่ายนะคะ ก็คือเป็นยางสำหรับรถ อี วี โดยตรงเลย ก็คือถ้ารุ่นแนะนำจะแนะนำเป็นตัวโยโกฮาม่านะคะ แล้วก็ตัวมิชลิน แน่นอนว่าโยโกฮาม่าก็จะเป็นตัว Advan Decibel วี ห้าห้าสาม นะคะ ตรงนี้ก็จะเหมาะกับรถ อี วี หรือว่ารถน้ำมัน หรือว่ารถไฮบริดนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น บี วาย ดี ของตัว เอ็ม หก นั่นเองค่ะ และตัวต่อไปนะคะเดี๋ยวจะพาไปดู บี วาย ดี Seal ค่ะ
ซีลข้างนี้เลย
ถูกต้อง Seal ก็คือตัวนี้นะคะ Seal Seal ตัวนี้จะมาในล้อของขอบ สิบเก้า นะคะ ขนาดยางจะเป็น สองสามห้าสี่ ห้าสิบเก้า พี่โอยางติดรถก็คือเป็นคอนติตัว Eco
อ๋อโอเค ที่ร้านมีขายเหมือนกัน
ใช่ มีค่ะที่ร้านก็มีนะคะ ตัวคอนติตัวนี้สำหรับ บี วาย ดี Seal นั่นเองค่ะ ตัวต่อไปนะคะเราจะพามาดูตัว Dolphin นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลย ขนาดยางไซส์อะไรพี่โอ
สองศูนย์ห้าห้าห้าสิบเจ็ดที่ร้านมีแน่นอนตัวนี้
สองศูนย์ห้าห้าห้าสิบเจ็ด ที่ร้านก็มีนะคะโย
แนะนำเป็นโจโก
ใช่มิชลิน Bridgestone อะไรก็ได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสามรุ่นของ บี วาย ดี ที่ขายดีนะคะ เดี๋ยวตัวต่อไปเราจะพาไปชมอะไรตามมาเลยค่ะ Ford Raptor ตัวดุดันเลยนะคะพี่โอ
ดุดันมากขนาดยางเท่าไหร่เรามีขายปะ
โชว์เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
สองแปดห้าเจ็ดสิบสิบเจ็ด
จะเป็นยี่ห้อตัว บี เอฟ Goodrich เค โอ ทู นะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นตัว Made in Thailand แน่นอนว่า บี เอฟ ผลิต สองที่นะคะ คือ Made in Thailand กับ Made in ยู เอส เอ นะคะ ซึ่งลายดอกยางบล็อกยางจะแตกต่างกันนะคะ ตัวนี้ แต่ถ้าเป็น Made in Thailand ก็คือจะเหมาะกับสภาพพื้นผิวของเมืองไทยมากกว่าตอง
ถามหาไซส์ไหนหาได้หมดนะคะ
อันนี้ก็คือเป็น Ford ถูกต้องต่อไปเดี๋ยวพาไปดูนะคะ อีกตัวหนึ่ง เอสยู
เอเวอเรสต์
วี Everest ค่ะ ถ้าเป็น Everest ตัวนี้จะติดขอบเท่าไหร่พี่โอ ยี่สิบ หรือเปล่า
ตาดีด้วยนะฉันอะ
มีไหมคะ
สองห้าห้าอะไร
ติดเป็น สองห้าห้า ห้าห้า ยี่สิบ นะ อันนี้คือสเปคจากโรงงาน ตัวนี้อาจจะหายากนิดหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าเปลี่ยนได้ก็คือจะเป็น สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ได้เลยนะคะพี่โอ
ใส่ได้เลยค่ะ
ถูกต้องแต่ standard ที่ติดรถมาที่ร้านก็มีจำหน่ายนะคะ ก็จะมีเป็นพวกโยโกพาราด้า พี เอ ศูนย์สอง Made in Japan นะคะ ตัวนี้ญี่ปุ่นนำเข้าที่ร้านเราก็จำหน่ายนะคะ ตัว มิว เอ็กซ์ นะคะก็จะเป็นตัวยางขอบ ยี่สิบ นะคะ ติดยางก็คือขนาด สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะคะ ตัว มิว เอ็กซ์ ก็จะเป็น เอส ยู วี แน่นอนว่าที่ร้าน ซี จี ก็มีตัวโยโกพาราด้าพี
มีค่ะ
เอ ศูนย์สอง แนะนำเลยเนาะพี่โอ พี เอ ศูนย์สอง
ใช่ค่ะตัวนี้ก็คือ เอส ยู วี ได้เลย
ถูกต้องใช่เหมาะกับรถ Isuzu นะคะ มิว เอ็กซ์ ตัวนี้ต่อไปเอาเราไปดูยางรถกระบะของตัว Isuzu นะคะ ใส่ไซส์อะไรและและที่ร้านเรามีไหมไปดูค่ะขนาดยางของเจ้าตัว D-Max ตัวนี้ติดล้อออฟโรดมาจะเป็นยางขนาดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวน้องเมย์ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะคะ ตาไม่ค่อยดีด้วย
อันนี้แบบแต่งมาเลยสวยเลิศยกสูง
สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบแปด แน่นอนว่าตรงนี้ก็ติดตัว บี เอฟ Goodrich มานะคะ ถ้ามียางติดรถตรงนี้คือเขาออกแบบมาให้ออกแบบลุยๆมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ติดยาง บี เอฟ Goodrich เค โอ ทู แน่นอนว่าที่ร้าน ซี จี ศูนย์สี่ร้อย ของเราก็มีจำหน่ายนะคะ ตัวนี้ไม่แพงนะถ้าเป็นราคาไม่ได้โปรโมชั่นนะคะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ แปดพัน กว่าเลยนะ จะบอกให้เกือบหมื่นเลย แต่ถ้าโปรโมชั่นก็คือที่ร้าน ซี จี จะบอกว่า เจ็ดพัน นิดๆ ไม่ถึง แปดพัน ด้วยซ้ำไปค่ะและตัวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแบรนด์ไหน เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ พี่โอเลิศ ต้ากันบ้างนะคะ ตรงนี้จะเป็น Toyota Corolla Altis แน่นอนว่าตรงนี้ติดยาง สองสองห้า สี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นุ่มขับสบาย comfort ก็แนะนำเป็นตัว Yokohama Advan Decibel วี ห้าห้าสาม
โยโกอีกแล้วเธอเชียร์แต่โยโกนะเมย์
ได้ไงล่ะคะพี่โอ ก็โยโกปังเลิศมากที่ ซี จี นี่คือขายเป็นอันดับห่นึ่งเลยอ่ะ
ใช ตัวรุ่นใหม่ ดี บี วี ห้าสาม มีป่ะไซเนี้ย
ถูกต้องใช้ไซนี้มีเลย แน่นอนว่าเดี๋ยวจะแบบว่าเอ้ยเกี่ยงโยโกอย่างเดียวเลย ถ้าไปทางแบบว่าแนวสปอร์ตแนวซิ่งซิ่งหน่อยนะคะ ก็จะเป็นแนะนำเป็นตัว Bridgestone แน่นอนว่า Bridgestone ก็จะเป็นตัว อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ ซึ่งขนาดยาง สองสองห้า สี่ห้า สิบเจ็ด ใครอยากขับซิ่งเนาะแบบว่าไม่ชอบนุ่มๆก็เอาไปเปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลยก็คือขับซิ่งไปเลย คือเอาติดแล้ว
ทำไมคนเยอะจังอ่ะ
แต่วันนี้คนเยอะมาก คือจะบอกว่าก็แอบเขินนิดนึงนะคะ แต่ทุกคนก็ถือกล้องหมดเลย เมย์ก็อย่าไม่ไม่กลัวค่ะ เพราะเรามันเป็นตัวแม่ของคอนเทนต์อยู่แล้ว
ไป ไปคอร์สไหมอย่า
ตอบ Yaris Cross ก็คือเป็นตัวแบบว่าขายดีของ Toyota เหมือนกันนะ Yaris Cross ติดขนาดยางเท่าไหร่คะพี่โอ
สองหนึ่งห้าห้าห้าสิบแปด
วายเลิศมาก
นี่ติดรถโยโกฮาม่านะจ๊ะ
จริงเหรอคะรุ่นไหนอะ
เอ อี หกหนึ่งเลย
เลิศมาก ตรงนี้จะเป็น เอ อี หกหนึ่ง Thailand หรือเปล่าพี่โอดูหรือว่า Made in Japan
เดี๋ยวมองหาก่อนนะ
ขออนุญาตดูเพราะว่าตาไม่ค่อยดีแล้วนะคะ ตอนนี้
ใครเธอว่าใคร
ดิฉันเองค่ะ
โอเคแล้วไป ฉันหาไม่เจอเธอ
เอาเป็นว่าไม่ว่าจะ
ไม่นี่นี่เธออยู่อย่างนี้
อะไร ขออนุญาต
อะ <laughs>
Made in Thailand ค่ะก็คือ
ไทยแลนด์
เอ อี หกหนึ่ง นะคะ โยโกฮาม่ามีสองนำเข้านะคะ คือใช่แต่ถ้าเป็นตัวญี่ปุ่น Made in Japan จะไม่มีรหัสดีนะคะ ตัวนี้
แต่ก็มีทั้งสองรุ่น
ถูกต้องที่ร้านก็มีแต่ราคาจะบอกว่าไม่ถึง ห้าพัน บาทเนาะพี่โอ
ถูกมาก
เลิศ
เรามาที่รถเล็กสำหรับใช้งาน
กันบ้างมินิมอลกรุบกรุบก็คือ Suzuki Swift นั่นเองค่ะใช้อะไรจ๊ะ
ขนาดยางหนึ่งเก้าห้าห้าห้าสิบห้า
เลิศมากตัวนี้จะ
มีหลายรุ่นมากเลยที่ร้านอ่ะ
ใช่เป็นไซส์ตลาดเนาะพี่โอตัวหนึ่งเก้าห้าห้าสิบห้ามี
ใช่มีให้เลือก ตัวถูกสุดประมาณเท่าไหร่น้องเมย์
เริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ต่อเส้นนะคะอันนี้ก็คือ
อืม
Suzuki Swift สำหรับผู้หญิงแนวแบลแบลมินิมอลกรุบกรุบ Suzuki Swift มีหลายตัวมาก ตอนนี้เขากำลังตีตลาดโดยการแต่งรถให้ดูแบบว่ามินิมอลแบลแบลเช่นตัวนู้น
ขับในเมือง
เราไปดูสิคะมินิมอลขั้นสุดสีพาสเทลมา
ที่ร้านมีไหม
มีค่ะหนึ่งหกห้า ห้าสิบสี่ที่ร้านก็มีBridgestone Yokohama Michelin ค่ะ
มีเหมือนกันอันนี้
แบลมากดูสิคะเหมาะกับเมย์ที่สุดเลยอ่ะตัวเนี้ย
คันนี้เหรอ
ใช่แบบแบลแบลขับไปรับ
เอาสีจองเดี๋ยวฉันเรียกเซลล์ให้
ขับไปรับหนุ่มๆ
เดี๋ยวจองค่ะคันหนึ่ง
เลิศไปค่ะต่อไปเดี๋ยวพาไปดูนะคะ ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนนะคะ ตอนนี้พักความมินิมอลไว้แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวต่อไปไปดูกันค่ะนิสสันนาวาร่าค่ะ
มา
ตัวนี้แน่นอนว่า
แล้วติดรถอะไร
โยโกฮาม่า
คุณพระโยโกฮาม่า
คุณพระตัวนี้ติดโยโกฮาม่าตัว G r a n d a จี ศูนย์ หนึ่ง ห้า เอ ที All Terrain นะคะ ตัวนี้
โคตรอยากขายเลยที่ร้านมีเนี่ย
ขนาดเท่าไหร่พี่โอ
เดี๋ยวฉันดูก่อนสองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ด
ดูเดี๋ยวนี้เลย วายเลิศมากจะบอกว่าตัวนี้ที่ร้านขายดีมากนะคะ ตัวหนังสือข่าวแน่นอนว่าเอาแบบรุยๆนิดหนึ่งนะคะ
ลุยมากถ้าสามารถขยับไซส์ได้ป่ะเมย์ให้มันตลาดนิดนึง
ตัวนี้ อันนี้มันติดอะไรอ่ะ
สองห้าห้า
ฮะหกห้าหรอ
สองห้าห้าเออขยับเป็นหกห้า
ถ้าจะเปลี่ยนเป็นไซส์ตลาดก็ต้องเป็นสองหกห้าหกห้าสิบเจ็ด
ได้ที่ร้านก็มีอีกไม่ว่าจะสองห้าห้าหรือสองหกห้ามีหมดจ้ะ
ใส่ได้ตัวนี้ เดี๋ยวลุกก่อนค่ะพี่โอเราต้องหายเหนื่อยแล้วเลยอีกหลายแบรนด์มาก
เออไป
อันนี้ก็จะเป็นตัวนิสสันนาวาร่านะคะ คุณผู้ชายท่านใดสนใจ อยากจะออกรถก็มาถามที่เซลล์ได้นะคะ
แล้วก็มารับเราที่ร้าน
จะบอกว่าเซลล์นิสสันมีแต่หน้าตาดีๆนะคะคุณพี่เดี๋ยวเราจะพาไปส่องนะคะว่า
ไหนอ่ะเธอบอกฉันเธอสะกิดฉันบ้างดิ
เราจะไม่คุยกับเซลล์ผู้หญิง เราจะคุยกับเซลล์ผู้ชายไปเร็ว มีหรือเปล่า ไม่มีเลยโล่งมากค่ะคุณพี่ เหมาะกับการตั้งแคมป์สุดๆเลย ปีใหม่นี้เราจะซื้อรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ เพื่อเอาไปตั้งแคมป์นะคะ
รุ่นไหน
พี่โอมาด่วนเลย
ไม่แล้วเมื่อกี้เธอก็จะจองสวิฟไปแล้วไม่ใช่หรอ
ก็เอาอันนี้คันหนึ่ง
อ๋อเออเนี่ยฉันชอบแคมปิ้งอันเนี้ย
พี่โอแคมปิ้งไปนั่งย่างหมูย่างไก่ที่ภูเขาก็ไม่ต้องกลัวสัตว์นะคะขึ้นไปนอนข้างบนได้เลย
ฉันอยากจองคันนี้
ขึ้นได้ไหม
เม
อุ้ยมันแข็งแรงอยู่นะเอาดีๆไม่หล่นได้อยู่แต่ถ้าน้ำหนักเกินกว่านี้อาจจะร่วงลงมาก็ได้นะคะ
เธอ <laughs> โอ้ยได้นะ
ได้ไหมพี่โอเหมาะกับพี่โอมากพี่โอชอบแคมปิ้งไม่ใช่หรอ
ได้ได้ ใช่ฉันชอบแคมปิ้ง
ใช่คือมันดีอ่ะ
รุ่นอันนี้รุ่นรุ่นอะไรอ่ะ
เทอร่าอุ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่าเทอร่าเขาจะออกแบบมาแบบว่าให้เป็นแคมปิ้งแคมป์ใจ
ไซส์ยางขนาด
ไซส์อะไรพี่โอ
สองห้าห้าหกสิบสิบแปด
ค่ะตัวนี้ก็ยังไม่ใช่ไซส์ตลาดสักเท่าไหร่แต่ถ้าอยากให้เปลี่ยนเป็นไซส์ตลาดต้องใส่ไซส์อะไรจ้าพี่โอไหนลองดูมาสิ
สองหกห้าหกสิบสิบแปด
เลิศ
สี่ทูนะที่ติดรถมาร้านเราก็
เออ Bridgestone ด้วยมีไหม
มีสิคะ
ถูกต้องแน่นอนว่าราคาถูกมากเมย์จะบอกว่า
มีหมดทุกรุ่นทุกแบรนด์
ถูกต้อง
ฉันชอบมากเลยอ่ะ
ขอบสิบแปด นิสสันเทอร่า ดูเลยค่ะ มันขึ้นได้นะ ไปค่ะไปตั้งแคมป์กันเลิศ ไม่ต้องกลัวสัตว์ป่านะคะไปบนภูเขาก็ปีนขึ้นไปนอนบนรถได้เลยค่ะ รถวัยรุ่นพิมพ์นิยมนะคะวัยรุ่นท่านไหนยี่สิบกว่าๆไม่มี Civic หรือ City ในครอบครองถือว่าเชยมากเลยนะคะวันนี้แน่นอนว่าเราต้องไม่พลาดนะคะพามาชมกันเลยที่ Honda Civic Civic ติดขนาดยางไซส์อะไรคะ
สองสามห้าสี่สิบขอบสิบแปดเป็นมิชลินติดมานะ
วายสอง มิชลินรุ่นไหน Pilot Sport พี เอส ห้า หรือเปล่า
ใช่ไหมเธอ
ใช่จริงๆด้วยมิชลิน
ถูกถูกเออโอเค
Pilot Sport แน่นอนว่ายางสปอร์ตของวัยรุ่นนะคะคือเน้นความเร็วนะคะตัวนี้เทอร์โบก็ Civic Pilot Sport ตัวมิชลินนะคะแน่นอนว่า Honda เหมาะกับการขับเร็วๆเป็นตัวเทอร์โบนะคะก็เลยติดยางตัวมิชลิน Pilot Sport พี เอส ห้า มานั่นเองพี่โอ
ถูกต้องที่ร้านก็มีขายเหมือนเดิม
ใช่ไหม มีแล้วราคาไม่แรงด้วยนะคะวันนี้ก็จะเป็นกับเจ้าตัว Honda Civic ขอบสิบแปด สอง สาม ห้า สี่สิบ สิบแปด
ใช่
เมื่อกี้เราไปกับวัยรุ่นแล้วนะคะซิงซิงต่อไปเราขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเป็นครอบครัวบ้างนะคะรถครอบครัว
ขนาดยางเท่าไหร่น้องเมย์
ตัวนี้ไซส์ไหนพี่โอขออนุญาต
สองหนึ่งห้าหกสิบสิบเจ็ด
สองหนึ่งห้าหกสิบสิบเจ็ดแน่นอนว่าที่ร้าน
อืม
CG ศูนย์ สี่ร้อย ของเราก็มีนะคะ
แน่นอน แน่นอนว่ามีตลอดมีทุกรุ่นทุกแบรนด์
แน่นอนอีกแล้ว เอาจริงๆนะตั้งแต่เดินมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda Mitsu Isuzu ก็คือเอาไว้ง่ายไม่ว่าคุณจะออกรถรุ่นไหนอยากเปลี่ยนยางครั้งต่อไป
ที่ร้านมีหมดค่ะ
มาเปลี่ยนที่ ซี จี ศูนย์ สี่ร้อย มีครบทุกไซส์เลยใช่ไหมคะพี่โอ
ได้ ใช่ค่ะถูกต้องเลยหลังการขายอะไรก็มีก็คือให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างที่จะให้ได้
สุดแล้วอะ ใช่ไหมคะพี่โอ ใช่คือแบบเป็น Amazing ซี จี อ่ะพี่ยะรามอินทราใครไม่รู้จักร้าน ซี จี ศูนย์ สี่ร้อยอ่ะ
ใหญ่ที่สุดในย่านนี้
เป็นไปได้หรอไม่มีใครไม่รู้จักนะรู้จักทุกคนเลย
อืม อันนี้อะไรนะ สองหนึ่งห้าหกสิบสิบเจ็ดมีนะคะ
ถูกต้อง
โอเค
กับตัว Honda เอชอาร์
อาร์วี
วี Honda City ตัว อาร์ เอส นะคะก็คือเหมาะกับเมย์มากเลย
ฉันขออนุญาตเปิดประตูให้ออก
เปิดหน่อยค่ะ
เชิญค่ะ เชิญลงมาทำงานค่ะ เหมาะกับเธอมากต้องจองนะเม
City อาร์ เอส นะคะตัวนี้ก็คือขนาดยางเท่าไหร่พี่โอ
หนึ่งแปดห้าหกสิบสิบหก
แปดห้าหกสิบสิบหกเนี่ยถามว่ามันไซส์ตลาดไหมก็คือไม่นะคะค่อนข้างหายากนิดหนึ่งแต่ถามว่า
แต่หาได้ไหม
ซี จี หาได้ไหม
ได้สิคะ
แน่นอนค่ะบอกมาเลยค่ะขอแค่ลูกค้าบอก ซี จี หาให้ได้แน่นอนค่ะสำหรับตัว Honda City ค่ะตัว อาร์ เอสพี่โอจองอีกแล้วหรอเอาจริงนะที่ดูมาจองไปกี่กี่กี่ยี่ห้อแล้วพี่โอ
ไปจองรถ ฉันมาดูไซส์ยางรอเธอ
อีกแล้วค่ะคุณพี่อ๋อดูซะยังรอใช่ไหมคะ
เนี่ยฉันมาดูไซส์ยางรอเธอ
ไม่เหนื่อยเลยเนาะ
อันนี้รุ่นอะไรเมย์เธอดูสิ
ตัวนี้จะเป็นตัว Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ขนาดยางเท่าไหร่พี่โอเร็ว
นี่ไงหน้าที่ฉันเนี่ยก็คือดูไซส์ยางให้เธอเธอได้ไม่ต้องก้มๆเงยๆ
เลิศ ทำได้ดีมากค่ะ
สองหนึ่งห้าหกสิบสิบหกโหไซส์ตลาดเลยมีเยอะมาก
ตลาด สองหนึ่งห้า หกสิบ สิบหก นะคะที่ ซี จี มีกี่ยี่ห้อนะ
มีประมาณโอ้โหสิบห้าแบรนด์
ใส่ล้อและแบรนด์ไปเลยค่ะยางคือแบบว่าทำยังไงก็ได้ช่วย ซี จี ซื้อให้ครบทุกแบรนด์นะคะแต่จริงๆแล้ว สองหนึ่งห้า หกสิบ สิบหก ก็คือเป็นยางไซส์ตลาดนะคะตัวนี้ก็หาง่าย Bridgestone Yokohama Michelin อะไรก็
มีหมดไซส์นี้
มีเลยซึ่งราคาไม่แรงนะคะขอร้องเถอะค่ะนึกถึง ซี จี นะคะถือว่าสงสารเมย์นะคะเมย์ก็ตั้งใจทำคลิปอะไรแบบนี้เยอะแยะเลย
เธอ เซลล์มาด้าก็หล่อเหมือนกัน
หรือว่าเราจะเปลี่ยนคอนเทนต์นี้กลายเป็นคอนเทนต์พาชมเซลล์แต่ละแบรนด์ดีไหมเลิศเนาะ วี ห้าหนึ่งพี่โอ
เมย์เธอหาอะไรอ่ะ
เอาจริงๆนะคะการที่พามาเอ่อทัวร์งานนะคะก็คือเซลล์น้องเมย์ก็ต้องมาดูไซส์ยางซึ่งเอาจริงๆนะคะตัวนี้ไซส์อะไรพี่โอมาด้าสาม
สองหนึ่งห้าสี่ห้าสิบแปดแล้วเธอคุณพระติดรถมาคืออะไร
คุณพระคุณเจ้าขออนุญาตเมื่อยนิดหนึ่งนะคะโอ๊ยไม่ไหวละคือแบบทรมานทรกรรมมากแน่นอนว่าตัวนี้นะคะตัว Mazda สามติดยาง สองหนึ่ง ห้าสี่ ห้าสิบแปด โยโก วี ห้าห้าหนึ่ง แต่ตรงนี้จะเป็น Made in Thailand นะคะ แต่ถ้าที่ร้านเราทั้ง Thailand Japan มีหมดเลย เพราะเรานำเข้าโยโกจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะแต่ตอนนี้
ถูก
Advanced Decibel ไปจนถึง วี ห้าห้าสาม แล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้ท็อปกว่านี้ ออกรถปุ๊บไปเปลี่ยนเลยค่ะ วี ห้าห้าสาม ที่ร้านรับรองคุณจะเป็นยางที่
ใช่
luxury จะเป็นตัวแม่แห่งวงการยางก็คือออกรถปุ๊บเปลี่ยนยางเลย
อือหือ
จบจบเลิศๆใช้ตัวท็อปเลยเนาะพี่โอ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับน้องเมย์กับพี่โอพาไปชมเพื่ออาจจะมีความรู้บ้างปนกับแบบว่าสาระนิดหน่อยหรือว่าไม่มีสาระก็ขอให้ทนฟังกันให้จนจบคลิปนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจกันจริงๆเราอาจจะเป็นมือใหม่
สรุปแล้วได้ประโยชน์เปล่าเนี่ยได้ดิ
ตกลงได้ความรู้ไหมคะ
ได
ได้ได้ค้วามรู้เกี่ยวกับยางแล้วก็ปนแบบว่าสนุกขำๆเพื่อกันไม่เบื่อเนาะก็อาจจะแบบว่าผิดพลาดบ้างอะไรนิดหน่อยก็คือยังมือใหม่อยู่เนาะอาจจะยังไม่เป็นมืออาชีพแต่อนาคตไม่แน่เราอาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังก็ได้
ใช่เดี๋ยว ใช่ปะ
เนาะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับบูธ ซี จี ศูนย์ สี่ร้อย ของเรานะคะก็คือ
อยู่ที่เสาเจ
ใช่
สี่สิบเก้า มาได้เลย
มาได้เลยนะคะขอร้องขอให้มานะคะมาจองยางนะคะที่ ซี จี ศูนย์ สี่ร้อย เพราะบูธเราอะมางานปลายปีก็คือ MORTOR Expo มาทุกปีเลย
ใช่
ใช
จองยาง่ กฎกติกามารยาทมีไงบ้าง จองยาง
ก็คือจองมัดจำเพียง หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพัน บาท
ถูกต้องใบมัดจำมีอายุอยู่ได้สองเดือนนะคะลูกค้าใช
ใช่ค่ะ จองราคาดีๆเอาไว้ก่อน
่
แล้วก็ไปเปลี่ยนฟรีที่ร้านทุกสาขา สามสาขาของเรา
ใช่แล้วก็ตอนนี้โปรโมชั่นของเรามีอะไรบ้างคะพี่โอ
อืม ก็มีเป็นพวกบริการหลังการขายให้ สอง ปีเลย เติมลมไนโตรเจนฟรีเลยด้วย พวกผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรได้หมดลูกค้าเข้ามาได้เลย
ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์สูงสุดตอนนี้เท่าไหร่คะ
ก็คือสูงสุดได้ สิบ เดือนเลยค่ะ
ถูกต้องแน่นอนว่าช่วงปลายปีเนาะกับลูกค้าแบบว่าเตรียมตัวเดินทางจะออกไปไหนนะคะก็อย่าลืมยางของเรานะคะงานจัดขึ้นระหว่างวันวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนะคะ
ใช่ แวะมาได
พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดก็คือ
้แล้วถ้าเกิดไม่มีบัตรล่ะ
แน่นอนว่าถ้าไม่มีบัตรลูกค้าท่านใดอยากได้บัตรก็คือ walk in เข้าไปเอาที่หน้าร้าน ซี จี ของเราได้ทุกสาขาเลย
ใช่ เข้าไปได้เลยที่ ซี จี ทุกสาขา ก็คือรับบัตรผ่านงาน
ใช่
บัตรก็คือบัตรผ่านงานเดินเข้ามาได้เลยใช่ปะ
ใช่ก็คือบัตรผ่านงานก็คือลูกค้าสามารถ walk in เข้ามาที่ร้านแล้วก็เอาบัตรมาโชว์หน้างานไม่ต้องซื้อนะคะตรงนี้มาเอาที่ร้านเราได้สำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะอัปเดตยังไงคลิปต่อไปยังไงเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบแล้วก็จะลงให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ
โอเค ได้เลย เดี๋ยวเจอกันใหม่
ใช่สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ซี จี นะคะ ซี จี ศูนย์ สี่ร้อย